สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปล่องปล่องภูเขาไฟโบรโมนะครับ ตอนนี้ควันก็ออกมาเรื่อยๆนะครับ เออเห็นแล้ว ระบบ safety ข้างทางไม่มีอะไรเลยนะฮะมัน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 สุดยอดตรงนี้แหละครับ คือตกลงไป ผมแอบเห็นอ่าแบล็คเบอร์รี่ของใครไม่รู้ร่วงไว้ เป็นแบบกล่องซิลิโคนอยู่เต็มเลยเลยฮะ แล้วก็ ควันก็ออกมาเรื่อยๆ จริงๆแล้วไฮไลท์ของไฮไลท์ของโบรโมอยู่ตรงที่ถ้านักท่องเที่ยวคนไหนมาครับ ต้องสไลเดอร์ลงไปด้วยนะครับ เนี่ยคงพืดลงไปเลยครับผม ก็จะ สนุกครับผม เพราะมันจะไปโผล่ออกอีกทางหนึ่ง <laughs> คือตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ทยอยลงกันแล้วครับ เพราะว่าแดดมันเริ่มออกมาแดดร้อนมาก เออควันทะลักแล้วครับ ตอนนี้
Yo en cambio lo que tengo es poco fondo. O sea, quiero decirte, para las subidas.
ควันทะลักออกมาแล้ว สวยงามมากครับ ต้องออกมาตั้งหลักข้างนอก <laughs> กลัวตก ตอนนี้ก็จะเป็นบาตูนะฮะ ภูเขาไฟบาตู จากที่เราถ่าย กันบนตอนแรกนะครับ คลิปแรกก็จะอยู่ตรงนู้นแหละครับ over here ตรงนู้น <laughs> เห็นหรือเปล่าครับ เห็นลิบๆหลังคาครับ ไกลๆ ตอนนั้นคือจุดชมวิวอ่า อะไรนะ ไออะไรนะ จำไม่ได้ แต่ละครับ จุดชมวิวจะมีอยู่สองจุด เอ่อ view point one กับ view point two ถูกแล้วครับ เราจะอยู่บน view point two อยู่ตรงครึ่งเขานะฮะ ครึ่งเขาตรงนู้นนะฮะ ส่วน view point one ก็จะอยู่บนที่มีเสาโทรเลขเยอะๆฮะอย่างที่ผมบอก แต่เสียดายครับที่นี่ไม่มีสัญญาณ Wi-Fi สุดยอดมากครับ บาตอกบาตูนะฮะ อันนี้คือภูเขาไฟบาตอก อันนั้นบาตูครับข้างหลัง ส่วนภูเขาไฟ สุเมรุ สุเมรุไม่เห็นจากตรงนี้นะครับ เพราะว่า อ่ายอดที่แหลมของโบรโมมันบังไว้ครับผม เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย